เลือกอะไรดีระหว่าง Civic FK แต่งกับ มาสด้า 3 แต่ง โอ้โหเลือกยากเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มกันจากเครื่องยนต์ก่อนเลย มาสด้า 3 ได้เครื่อง 2,000 มีม้าทั้งหมด 165 ตัว แรงบิดทั้งหมด 213 นิวตันเมตร ส่วนฝั่ง Civic FK เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ มีม้าทั้งหมด 175 ตัว แรงบิดทั้งหมด 220 นิวตันเมตร อยากให้เทียบออปชั่นกันเยอะ อยากให้ดูทรงรถมากกว่า งั้นเชิญชมกับ มาสด้า 3 ก่อนเลยครับ Civic FK ก็ไม่น้อยหน้า ด้านหน้าเขาเป็นแบบนี้ ดูความหล่อด้านหน้าไปแล้ว อย่าลืมดูความหล่อของด้านท้ายด้วย แล้วพอได้มองท้าย FK เท่านั้นแหละ ไม่พูดออปชันเดี๋ยวมันคาใจ งั้นไปดูเรื่องของออปชันด้วยแล้วกันไปมาสด้า 3 มีไฟหน้า มีเซ็นเซอร์ มีเรดาร์แต่ไม่มีไฟตัดหมอก FK มีไฟหน้า มีไฟตัดหมอก แต่ไม่มีเซ็นเซอร์ ต่อกันที่หูกระจก หูกระจกมาสด้ามี blind spot มีกล้อง 360 องศา หูกระจก FK ไม่มี blind spot แต่ว่ามี lane watch <laughs> กล้องรอบคันก็ไม่มีนะ ระบบกุญแจ keyless เหมือนกันทั้งคู่ลงรถไปรถปลดล็อกแต่จะขึ้นด้านหลัง FK ขึ้นง่ายมาก เอียงหัวนิดเดียวก็ขึ้นลงมาได้แล้ว และนั่งสบายด้วย ขึ้นมาสด้า 3 ต้องเอียงหัวเยอะหน่อยเพราะไม่งั้นหัวโขกแน่ นั่งมาแล้วก็ อึดอัดนิดนึง <laughs> ไม่นิดอะ interior ภายใน FK โอ้โห จับไปตรงไหนมันเหมือนผู้ชายบึกบึนกระแทกดึกดันโต๊ะนะโดะดะได้หมดเลย <laughs> เป็นไงล่ะพลาสติกล้วน interior ภายในมาสด้า 3 ดูดีนะ ดูดิ เป็น soft touch จับไปตรงไหนก็นุ่มนิ่มปุกปิกโอ้โหน่าทะนุถนอมทั้งคันเลยอะไม่อยากพูดถึงออปชันแล้วอยากให้ดูมุมดีกว่าว่ามุมคนขับมันเป็นสไตล์เนี่ยชอบกันไหม เป็นไง ได้รถขับ FK นะ จินตนาการภาพเฮ้ย แล้วเนี่ย feeling มุมขับมาสด้า 3เนี่ยมันเป็นแบบนี้เป็นไง ชอบกันไหมเฮ้ย บึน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 ดูที่ค่าตัวคันเนี่ยได้รถปี 2020 ค่าตัวอยู่ที่ 729,000 บาท FK ได้ขับรถปี 2021 ค่าตัวอยู่ที่ 899,000 บาท พอรู้ rate ค่าตัวแล้วอ่ะก็น่าจะตัดสินใจได้เนอะอันที่ขนาดยังไม่พูดถึงออปชันนะ เอาเป็นว่าใครอยากรู้รายละเอียดเปรียบเทียบออปชัน Mazda 3 กับ FK คอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มให้ อันนี้อยากให้ดูเฉยๆว่า Mazda แต่งกับ FK แต่ง แต่ละคนชอบแบบไหนกัน คอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าใครสนใจทั้งสองคันนี้ สามารถติดต่อหาไอได้ที่ช่องทางการติดต่อหน้าโปรไฟล์โทรมาสอบถามกันได้ ทักมาพูดคุยกันได้ครับ อย่างที่บอกมือสองของใครไม่ต้องสนนะ เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา เราจะทำรถมือสองในร้านเราทุกคัน ให้กลายเป็นมือหนึ่งของคนที่มาออกรถที่ร้านเราเพราะฉะนั้นกดหัวใจและก็กดติดตามไอไว้เลย จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้ โอ้ยเลือกคันไหนดีอะ คนดูเลือกคันไหนคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย